ปลาทองท่องนิยาย
บทที่70หลังจากสะใภ้หลินกลับมาจากวัดเทียนหยวนก็รอบุตรสาวซื้ออาหารว่างเรียกน้ำย่อยกลับมาให้รอแล้วรออีกก็ยังไม่กลับมารอไปรอมาก็ได้ข่าวเรื่องม้าก็ตื่นตกใจ นางไม่ได้สนใจไปบอกฮูหยินผู้เฒ่ารีบนำคนออกไปตามหาข้างนอกแต่ได้เจอกับคนที่รายงานข่าวที่อยู่นอกประตูพอดีคนที่รายงานข่าวเป็นคนของจิ้งอ๋องซื่อจือ หลินฮูหยินไม่ต้องกังวลใจไปม้าถูกควบคุมไว้ได้แล้วไม่มีใครได้รับบาดเจ็บขอรับ สะใภ้หลินถอนหายใจเฮือกใหญ่ถามด้วยเสียงร้อนรนแล้วบุตรสาวข้าเล่า แม่นางรองหลินก็ไม่เป็นไรซื่อจือของพวกเรากำลังพาแม่นางรองหลินกลับมา เช่นนั้นก็ดีสะใภ้หลินลูบอกจากนั้นก็ตกใจเหตุใดซื่อจือของพวกเจ้าเป็นคนส่งอาเฮากลับมา คนที่มารายงานตอบด้วยรอยยิ้มเมื่อตอนที่ม้าของโจรท่านตกใจวิ่งห่อตะบึงซื่อจือของพวกเราอยู่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์เข้าพอดีจึงให้คนไปช่วยควบคุมม้าแล้วให้ข้าวน้อยมารายงานท่านจะได้ไม่เป็นกังวลขอรับ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้สะใภ้หลินพยักหน้าพลางคิดในใจว่าจิ้งอ๋องซื่อจือทำอะไรรอบคอบ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณซื่อจือแล้วสะใภ้หลินควบคุมอารมณ์ได้แล้วจึงรีบไปบอกฮูหยินผู้เฒ่าเรื่องม้าทันทีฮูหยินผู้เฒ่าได้ฟังแล้วก็เลิกคิ้ว หมาที่จวนเราล้วนได้รับการฝึกฝนอย่างดีอยู่ดีๆทำไมถึงได้ตื่นตกใจ สะใภ้หลินก็รู้สึกว่าไม่ถูกต้องต้องรออาเห่ากลับมาจึงทราบเจ้าค่ะ หลินเห่าพาเป่าจูกลับเข้าจวนแม่ทัพตรงไปยังเรือนฮูหยินผู้เฒ่าทันทีเมื่อได้ยินเสียงรับใช้รายงานว่าคุณหนูรองมาถึงแล้วฮูหยินผู้เฒ่ากับสะใภ้หลินก็รีบวางถ้วยน้ำชาลงทันทีสะใภ้หลินยืนขึ้นด้วยความร้อนใจแล้วก็วิ่งไปรับ อาเห่าเจ้ากลับมาแล้วหรือ ข้อมือที่ถูกสะใภ้หลินคว้าเอาไว้รู้สึกเจ็บเล็กน้อยหลินเห่ากลับไม่สนใจตอบพร้อมรอยยิ้มเปื้อนหน้า ท่านย่าท่านแม่ข้าไม่เป็นไรเจ้าค่ะสะใภ้หลินลากบุตรสาวไปนั่งลงแล้วซักถามข้อสงสัยที่เก็บเอาไว้นาน อยู่ดีๆม้าตื่นได้อย่างไร มีคนขับรถม้าอยู่หลินเห่ารู้ปิดบังไม่ได้ก้นหมาถูกแทงด้วยหินปลายแหลมหมามันเจ็บขึ้นมาจึงได้ตื่นตกใจเจ้าค่ะสะใภ้หลินสีหน้านิ่งไปตบโต๊ะเสียงดังจะต้องเป็นฝีมือคนทำแน่ นิ้วมือเหี่ยวย่นของฮูหยินผู้เฒ่าลูบถ้วยชาอย่างมือลอยน้ำชาในถ้วยเย็นหมดแล้ว แปลกประหลาดไม่แน่ว่าอาจเป็นคนขององค์ทายาทแต่จวนรอถอนมั่นกับเว่ยอ๋องแล้วถึงแม้ว่าองค์ทายาทจะไม่พอใจเว่ยอ๋องแต่ก็ไม่ควรคิดบัญชีกับอาเฮา สะใภ้หลินกุมหน้าผากมีความคิดอีกอย่าง หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องที่บังเอิญเจอที่วัดเทียนหยวนวันนี้ ศพหญิงสาวนิรนามที่ถูกฆ่าพบโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่แน่ว่าคนที่ฆ่าจะได้รับข่าวจึงคิดแก้แค้นฆ่า ฮูหยินผู้เฒ่าตวัดสายตาไปมองบุตรสาวคนโตโตจนจะแต่งงานได้แล้ว ต่อไปก็เก็บความอยากรู้อยากเห็นของเจ้าเอาไว้บ้างไม่ได้หรือ ไปปักธูปไหว้เจ้า แต่หยิบจอบขุดศพออกมา นี่เรียกว่าพบด้วยบังเอิญ ความคิดสะใภ้หลินแล่นอย่างรวดเร็วเมื่อได้ยินฮูหยินผู้เฒ่าเอ่ยเช่นนี้นางก็เอ่ยด้วยความกังขา จะว่าไปก็แปลกตั้งแต่เริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิมาคนที่มาเสนอเรื่องการแต่งงานกับอาเฮาหัวบันไดบ้านเราแทบสุดแล้วแต่ระยะนี้ยังไม่เห็นสักคน ฮูหยินผู้เฒ่ากลับมามองได้อย่างชัดเจนก็แปลกตรงไหนตอนนี้ทั้งเมืองหลวงรู้ว่าคนที่จับตัวหลินฉานหลังจากถูกอาเฮาปรับจนอยู่หมัดแล้วก็ลากกลับมาคนส่วนใหญ่ล้วนไม่อยากเห็นสะใภ้จวนตนเองเป็นคนที่มีวรยุทธ์ร้ายกาจที่สุดในจวนหลอกกำมัง สะใภ้หลินถอนหายใจ ก็ถูกถ้าอย่างนั้นการแต่งงานของอาเฮาก็คงต้องล่าช้าออกไปการแต่งงานของบุตรสาวนางเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเสียจริง หลินเฮาเห็นมารดาเป็นทุกข์เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานของนางก็ค่อยๆวกกลับมาที่หัวข้อเดิม ข้ารู้สึกว่าเรื่องม้า กับเรื่องที่วัดเทียนหยวนไม่เกี่ยวข้องกัน ระยะเวลาที่พบศพหญิงสาวไร้หัวจนถึงเรื่องม้ายังไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำแม้ฆาตกรจะอยู่ในวัดเทียนหยวนได้ฟังข่าวนี้ครั้งแรก จะรีบคิดแผนให้ม้าตกใจกลัวในระยะเวลาสั้นๆนี้ได้อย่างไร อาเห่ากล่าวได้ถูกต้องสองเรื่องนี้ไม่น่าเกี่ยวข้องกัน ฮูหยินผู้เฒ่ากวาดตาค้อนบุตรสาวในใจรู้สึกหนักอึ้ง หรือว่าจะเป็นเพราะองค์เจ้าทายาทจริงๆ หลินเห่าไม่อยากให้ผู้ใหญ่ทั้งสองคนพัวพันกับเรื่องนี้จึงเอ่ยขึ้นอย่างคลุมเครือระหว่างทางที่จิ้งอ๋องซื่อจือมาส่งข้าเขาเอ่ยถึงเรื่องการตรวจสอบที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมถนนพบว่ามีคนร้ายคิดใช้โอกาสที่คณะทูตจากอี้หลันมาเยือนก่อความวุ่นวาย อาจทำให้ม้าตื่นตกใจในครั้งนี้ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นฝีมือของพวกมันก็เป็นได้ สะใภ้หลินไม่เข้าใจทำให้ม้าตื่นส่งผลกระทบต่อทูตจากอี้หลิวอย่างไร ท่านแม่ท่านลองคิดดูเจ้าค่ะหากเหตุการณ์ม้าตื่นแบบนี้เกิดขึ้นไปทั่วคณะทูตจากอี้หลิวก็อาจจะรู้สึกว่าการรักษาความสงบในเมืองหลวง ของต้าโจวเราละหลวมอาจทำลายชื่อเสียงอันโด่งดังของต้าโจวได้ คนพวกนี้น่ารังเกียจเสียจริง หูหญิงผู้เฒ่ากลับทำท่าเหมือนคิดอะไรอยู่ จิงอ๋องซื่อจือได้รับข่าวรวดเร็วนัก ว่าไปแล้วครั้งนี้เป็นเพราะจิงอ๋องซื่อจือ จึงไม่เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น หวานชิง เจ้าเตรียมของขวัญขอบคุณอย่างดี พรุ่งนี้ไปจวนจิ้งอ๋องสักครั้ง สะใภ้หลินรีบรับคำ ในเวลาเดียวกันนี้ที่จวนจิ้งอ๋อง ฉีซั่วกำลังพูดเรื่องหลินเฮาในห้องบรรทมของจิ้งอ๋องและพระชายา ลูกเห็นม้าของจวนแม่ทัพตื่นตกใจ จึงค้นพบเรื่องนี้ในทันที เรื่องใดหรือ พระชายาจิ้งถามด้วยความสนใจ ใบหน้าฉีซั่วรู้สึกอึดอัดขัดเขิน ในตอนนั้นข้าเพิ่งรู้สึกว่าข้าห่วงใยแม่นางรองหลิน เขาพูดเสียงเรียบเรื่อย แต่เหมือนฟ้าฟาดลงมาที่จิ้งอ๋อง และพระชายาจิ้งจนมึนงง สามีภรรยาสองคนหันไปมองหน้ากัน ผ่านไปครู่หนึ่งพระชายาจิ้งก็เอ่ยปากด้วยความลังเล ญาติที่ห่างไกลมีสู้เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง เจ้ากับอาหาวรู้จักกันมาต้องหลายปี เป็นห่วงนางว่าจะได้รับอันตรายเป็นเรื่องปกติ ฉีซั่วขัดคำพูดนาง ความหมายของลูกก็คือ ลูกพบว่าลูกชอบแม่นางทองหลิน คำพูดนี้ทำให้ทั้งสองคนมิอาจเปลี่ยนเบนได้อีก พระชายาจิ้งมองจิ้งอ๋องด้วยความงุนงง จิ้งอ๋องกระแอมขึ้นเบาๆ ซัวเอ๋ออยากแต่งแม่นางรองหลินเป็นภรรยา ดวงตาฉีซั่วหลุบลงเล็กน้อย แต่ลูกกังวลว่าจวนแม่ทัพจะรังเกียจว่าลูกมีโรคหัวใจ พระชายาจิ้งพันเดือดดาลพวกเขาเอาอะไรมารังเกียจ ต่อให้ไม่มีเรื่องนี้ หลินฮูหยินผู้เฒ่ากับสะใภ้หลินล้วนเอ็นดูลูกๆของเราไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่สนใจในความมั่งคั่งเป็นเรื่องแรก จิ้งอ๋องวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ฉีซั่วส่งไม้ให้หน้าตาเฉย เช่นนั้นเสด็จพ่อคิดว่าควรทำอย่างไรดี จิ้งอ๋องพลันรู้สึกเบาใจเรื่องบุตรชาย วันนี้ม้าของโจรแม่ทัพตื่นตกใจใช่หรือไม่ โชคดีที่มีเจ้าช่วย จึงไม่ได้เกิดเรื่อง รอให้โจรแม่ทัพมาขอบคุณเจ้า หากเอ่ยเรื่องแต่งงาน ไม่แน่ว่าเรื่องคงสำเร็จ พระชายาจิ้งได้ฟังแล้วก็ยิ่งรู้สึกไม่ถูกต้อง รอเดี๋ยวจะไปสู่ขอแล้ว เหมือนข้ามขั้นตอนสำคัญไป นางกำลังคิดหาคำตอบอย่างยากลำบากว่าข้ามขั้นตอนไหนไป ก็ได้เห็นพระสวามีกับบุตรชายจ้องมองมาที่นาง เรื่องเวลาและโอกาสเป็นเรื่องสำคัญฉวยโอกาสตอนเหล็กยังร้อน ไปสู่ขอก็มีโอกาสสำเร็จสูง จิงอ๋องเอ่ยอย่างจริงจัง ฉีซั่วพยักหน้า เสด็จพ่อพูดได้ถูกต้อง จิงอ๋องรู้สึกภูมิใจเล็กน้อย เรื่องอย่างนี้พระชายาสู้เขาไม่ได้ แล้วจะไปสู่ขอเมื่อใด พระชายาจิ้งรู้สึกมึนหัว จิงอ๋องมองฉีซั่ว ฉีซั่วเตือนด้วยความเอาใจใส่ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน จิงอ๋อง ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ก็ไปสู่ขอ รอจนฉีซั่วพาออกไปด้วยมุมปากยกโค้งพระชายาก็ดื่มน้ำชาที่แล้วไปหนึ่งอึกยังสับสน ไม่ถูกต้องทำไมเปลี่ยนเป็นวันพรุ่งนี้ไปสู่ขอเล่าพวกเราไม่ควรปรึกษากันสักหน่อยว่าแม่นางรองหลินมีความเหมาะสมจะเป็นสะใภ้ของพวกเราก่อนหรือไม่ จิงอ๋องแน่นิ่งไปไม่มีทางยอมรับว่าตนเองลืมขั้นตอนสำคัญไปจึงบอกด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ใครใช้ให้บุตรชายเช่ามาชอบนางเล่า พระชายาจิ้งเงียบไปเหมือนคนเป็นใบ้นางเป็นเพียงบุตรสาวบ้านคนมีฐานะทั่วๆไปต่อหน้าบรรดาหญิงสูงศักดิ์เหล่านั้นอย่างมากที่สุดก็นับเป็นหยกก้อนเล็กๆเท่านั้นได้กลายเป็นพระชายาเพราะเหตุผลง่ายๆเพียงข้อเดียวก็คือจิงอ๋องถูกใจเป็นเหตุผลที่เรียบง่ายที่สุดแต่ก็ยากจะรับได้ที่สุดเหมือนกันด้วยเหตุนี้จิงอ๋องจึงยอมรับคำตำหนิของฮ่องเต้องค์กรสูญเสียความรักจากพระองค์คนที่ประสบเหตุการณ์เหล่านี้เช่นนางจะมีหน้าไปยับยั้งบุตรชายที่อยากแต่งงานกับหญิงที่เขารักได้อย่างไร ในเมื่อซั่วเอ๋อชอบเช่นนั้นพรุ่งนี้ก็ไปยังเชิงชวนแม่ทัพด้วยตนเองครั้งก่อนเชิญคนอื่นไปสู่ขอหลินฮูหยินไม่ยอมรับ พูดถึงตรงนี้พระชายาจิ้งก็เคืองโกรธบุตรชายคนโตที่แสนดีของนางไม่นึกเลยว่าจะโดนดูถูกโกรธจนไม่อยากไปแต่บุตรชายดันชอบพระชายาจิ้งกลืนความขัดเคืองลงท้อง ท่านอ๋องตรัสได้ถูกต้องใครจะให้บุตรชายชอบเล่า จิงอ๋องและพระชายาทานอาหารเย็นเรียบร้อยรางหน้าบ้วนปากเปลี่ยนอาภรณ์แล้วก็นอนเคียงไหล่ปรึกษากันเรื่องนี้จนดึกก่อนจะผล็อยหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดวสันตฤดูสาดส่องไปทั่วทุกซอกทุกมุมนกที่เกาะอยู่บนกิ่งก็ส่งเสียงร้องอย่างร่าเริงสะใภ้หลินได้รับเทียบเชิญเขียนว่าพระชายาจิ้งจะมาเป็นแขกนางก็รู้สึกแปลกใจสองจวนแม้อยู่ใกล้กันแต่ความจริงไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันเหตุใดพระชายาจิ้งจู่ๆก็อยากมานั่งคุยที่จวนคงไม่ใช่มารับของขวัญขอบคุณกระมังความคิดนี้ผุดขึ้นสะใภ้หลินก็รีบส่ายหน้าหลายปีมานี้นางเห็นพระชายาเป็นคนง่ายๆสบายๆแต่คงไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกสะใภ้หลินเกิดความอยากรู้ขณะที่รอพระชายาจิ้งเข้าประตูมาเห็นได้ชัดว่าก็ตือรือร้นกว่าปกติไม่น้อยพระชายาจิ้งจึงเกิดความมั่นใจขึ้นเห็นท่าทางหลินฮูหยินแบบนี้เรื่องที่มาด้วยตนเองจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนบ่าวรับใช้หญิงหน้าตาสะสวยถือถาดน้ำชามาวางแล้วก็ถอยออกไปหลินฮูหยินเชื้อเชิญพระชายาจิ้งให้ดื่มชา หม่อมฉันเองก็คิดว่าวันนี้จะไปจวนอ๋อง เพื่อเอ่ยปากขอบคุณซื่อจะได้ตนเอง หลินฮูหยินหมายถึงเรื่องม้าตื่นเมื่อวาน พระชายาจิ้งพลางโบกมือ เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากขอบคุณ เป็นคนอื่นเห็นสถานการณ์แบบนี้ หากมีความสามารถย่อมต้องช่วยเหลือเป็นธรรมดา อีกอย่างพวกเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันสำหรับซื่อจือแล้ว อาจถือว่าเป็นเรื่องง่ายดายอย่างยิ่งแต่ว่าแท้จริงเราได้ช่วยเหลือเรื่องใหญ่ของจวนแม่ทัพ สะใภ้หลินเอ่ยขึ้นอย่างเกรงใจ ยิ่งรู้สึกอึดอัดใจด้วยความสงสัย ต่อให้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเมื่อวาน พระชายาจิ้งมาที่จวนได้เหตุอันใดไม่ใช่ว่าอยากมาพูดคุยเล่นเท่านั้นแน่ ทั้งสองคนทักทายปราศัยกันอย่างมีมารยาทครู่หนึ่ง ในขณะที่สะใภ้หลินจนจะควบคุมความอยากรู้อยากเห็นไม่ไหว พระชายาจิ้งก็เอ่ยถึงจุดประสงค์ในการมาครั้งนี้ เมื่อวานซั่วเอ๋อส่งแม่นางรองหลินกลับมา พอดีข้าเห็นเข้า จู่ๆข้าก็รู้สึกว่าเด็กสองคนเหมาะสมกันดีซั่วเอ๋อปีนี้อายุ 20 ปี ส่วนแม่นางรองก็อายุ 17 แล้ว ถึงเวลาแต่งงานออกเรือนด้วยกันทั้งคู่ หลินฮูหยินคิดว่าจับเด็กสองคนนี้คู่กันเป็นอย่างไรบ้าง สะใภ้หลินตกตะลึงพระชายาจิ้งมาที่บ้าน เพื่อขออาหาวแต่งให้บุตรชาย ความจำของนางเลอะเลือนแล้วหรือ นางจำได้ว่าจวนท่านอ๋อง เคยเอ่ยเรื่องการแต่งงาน แต่ว่าถูกปฏิเสธไป ดังนั้นนี่ก็เป็นครั้งที่สองสะใภ้หลินพลันรู้สึกภูมิใจเจือซาบซึ้ง ในสายตาของจวนจิ้งอ๋อง บุตรชายอ่อนแอขนาดนั้น แต่ไม่กลัวที่จะรับลูกสะใภ้ที่มีวรยุทธ์กลับไป หลินเห่าแข็งแรงกว่าคนอื่นมาก เพียงแต่เสียดายที่จิ้งอ๋องซื่อจือ ร่างกายอ่อนแอสะใภ้หลินคิดมาถึงตรงนี้ก็แอบหยิกขาตนเองแรงๆใจเย็นๆก่อน เด็กสองคนรูปร่างหน้าตา ฐานะทางบ้านและอายุอานามก็เหมาะสมกัน อีกทั้งยังรู้จักมักจีกัน หาได้ยากยิ่งนัก หลินฮูหยินก็นับว่าเห็นซั่วเอ๋อเติบโตมา น่าจะรู้ว่าซั่วเอ๋อเป็นคนที่พึ่งพาได้ สะใภ้หลินได้ฟังพระชายาจิ้งบรรยายสรรพคุณบุตรชาย ก็รอบถอนหายใจ น่าเสียดายที่จิ้งอ๋องซื่อจือร่างกายอ่อนแอ หลินฮูหยินคิดว่าอย่างไรพระชายาพูดจบก็ยกถ้วยชาขึ้นดื่ม ที่ควรพูดก็พูดไปหมดแล้ว วางท่าทีอ่อนให้ที่สุดแล้ว หากจวนแม่ทัพยังไม่ยอมอีก นั่นก็พูดได้เพียงว่าบุตรชายกับแม่นางรองหลินไม่มีวาสนาต่อกันสะใภ้หลินไม่ได้ปฏิเสธตรงๆ ซื่อจือเป็นชายหนุ่มที่มีความสามารถที่สุดในบรรดาคนรุ่นเดียวกันในเมืองหลวง แต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ข้าต้องไปปรึกษากับท่านแม่ก่อน ที่สำคัญก็คือต้องถามความเห็นของบุตรสาว จริงอ๋องซื่อจือมีข้อดีเป็นพันอย่าง ก็แค่ร่างกายอ่อนแอ แม้สะใภ้หลินเห็นว่าไม่สำคัญ แต่นางไม่อาจตัดสินใจแทนบุตรสาวได้ โดยเฉพาะเมื่อพบว่าบุตรสาวมองได้รอบด้านกว่านาง แต่ไหนแต่ไรนางไม่เคยคิดว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ จะต้องสายตากว้างขวางกว่าลูกอยู่แล้ว นี่เป็นธรรมดาอยู่แล้ว เช่นนั้นข้ารอฟังข่าวจากหลินหูหยิน พระชายาจิ้งวางถ้วยน้ำชาลง ลุกขึ้นแล้วก็เอ่ยลาสะใภ้หลินรอส่งพระชายาเสร็จ ก็รีบก้าวไปหาฮูหยินผู้เฒ่านำเรื่องที่พระชายาจิ้งมาสู่ขอบอกด้วยความดีใจสุดขีด ข้ายังกังวล กลัวว่าจะไม่มีคนมาขอ นึกไม่ถึงว่าวันนี้ ดันมีคนมาขอถึงจวน ฮูหยินผู้เฒ่ามองการไกลได้ทะลุปลุกโปร่งกว่าสะใภ้หลิน อย่าเพิ่งดีใจไป ในระยะเวลาสั้นๆนี้ อาจมีแค่จวนจิ้งอ๋องก็ได้ สะใภ้หลินยกมุมปากขึ้นยิ้มรับ แล้วอย่างไรเล่าเจ้าคะ ถ้าหากข้าจำไม่ผิด ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่จวนจิ้งอ๋องมาสู่ขออาเฮา สะใภ้หลินพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นเจ้าคิดว่าสำหรับพระชายาจิ้งต้องได้อาเฮาเป็นลูกสะใภ้เท่านั้นถือ เปลี่ยนเป็นสะใภ้คนอื่น กินข้าวด้วยกันไม่หวานชื่นกว่าถือ เป็นไปไม่ได้เจ้าค่ะสะใภ้หลินค่อนข้างมั่นใจ ฮูหยินผู้เฒ่ามองบุตรสาวด้วยสายตาตั้งคำถาม ถ้าอย่างนั้นเจ้าคิดว่าจวนจิ้งอ๋องหางจะถูกปฏิเสธ เหตุใดต้องมาสู่ขออีกครั้งกันเล่า นั่นนะสิ เป็นเพราะอะไรกัน สะใภ้หลินจมอยู่ในความสับสนมึนงง ฮูหยินผู้เฒ่าอยากชี้ทางสว่างให้บุตรสาว เป็นเพราะจิ้งอ๋องซื่อจือ สะใภ้หลินยังไม่เข้าใจอยู่ดี ฮูหยินผู้เฒ่าหมดความอดทน ได้แต่พูดออกมาตรงๆ ความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือจิ้งอ๋องซื่อจือ รักใคร่ชื่นชมอาเฮาพระชายาจิ้งเพื่อบุตรชายแล้ว ถึงได้มาสู่ขอครั้งที่สอง สะใภ้หลินเอ่ยออกมาทันที ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ คาดไม่ถึงว่าต้องเป็นเช่นนี้ ด้านอื่นๆเหมาะสมกันทุกอย่าง ที่หาได้ยากก็คือ ชอบอาเฮาว่าไปแล้วก็นับว่าเป็นการแต่งงานที่ดี ฮูหยินผู้เฒ่าเอ่ยสะใภ้หลินอดเตือนไม่ได้ แต่จิ้งอ๋องซื่อจือร่างกายไม่แข็งแรง ฮูหยินผู้เฒ่าจ้องบุตรสาวตาเขม็ง เจ้าไม่ได้ตอบปฏิเสธไปตรงๆใช่หรือไม่ เปล่าเจ้าค่ะ ต้องมาปรึกษาท่านก่อนอยู่แล้ว และยังต้องถามความสมัครใจของอาเฮาท่าทางเข้มงวดของฮูหยินผู้เฒ่าอ่อนโยนลง ถึงแม้บุตรสาวนางจะไม่ฉลาดหลักแหลม แต่ดีตรงที่ไม่ด่วนตัดสินใจเองฮูหยินผู้เฒ่าร้องเรียก ตัวฝู ไปเชิญคุณหนูรองมา หญิงรับใช้สูงวัยตัวฝู รีบไปเลือนลั่วอิงอย่างรวดเร็ว เพื่อเชิญหลินเฮาท่านย่าเลือกข้า มีอะไรหรือเจ้าคะ ในใจหลินเฮาตื่นเต้น คาดการเอาไว้อยู่แล้ว สีหน้าไม่แสดงออกแม้แต่น้อย ฮูหยินผู้เฒ่าเหลือบมองสะใภ้หลิน วันนี้พระชายาจิ้งมาหาที่จวน ออกหน้าแทนจิ้งอ๋องซื่อจือว่าขอเจ้าแต่งงาน อาเฮาเจ้าคิดเช่นไร ชายหนุ่มหญิงสาว ยิ่งเป็นสาวน้อยแรกแย้ม คนที่ถูกใจก็คงเป็นจิ้งอ๋องซื่อจือกระมัง ฮูหยินผู้เฒ่ารู้สึกเช่นนี้ ฐานะทางครอบครัวพอๆกัน สองคนมีใจให้กัน นั่นถึงจะเรียกว่าคู่สร้างคู่สม เมื่ออยู่ภายใต้การจับตาดูของฮูหยินผู้เฒ่าและสะใภ้หลิน หลินเห่าสองแก้มก็แดงระเรื่ออย่างควบคุมไม่ได้ เอ่ยขึ้นราวกับเด็กดี ข้าแล้วแต่ท่านย่ากับท่านแม่เลยเจ้าค่ะ สะใภ้หลินจ้องบุตรสาวด้วยความสงสัย ไม่ถูก ครั้งที่แล้วอาเห่าไม่ได้พูดอย่างนี้ อาเห่าเจ้าพูดออกมาก่อนว่าเจ้าคิดเช่นไร ถึงอย่างไรนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเจ้า มิอาจฟังแต่ผู้ใหญ่อย่างเดียวได้ ฮูหยินผู้เฒ่ามองสะใภ้หลินอย่างละอาใจ คำพูดนี้ก็แสดงแล้วว่านางยินยอม ผู้ใหญ่เช่นเจ้า ก็ได้ไปจัดการกำหนดเรื่องแต่งงานให้เรียบร้อยเถิด ท่านย่าท่านแม่ ข้าไปดูพี่หญิงก่อนนะเจ้าคะ พอคำพูดของฮูหยินผู้เฒ่า นางจึงวิ่งเตลิดหนีไปสะใภ้หลินหยิกตนเองทีหนึ่ง ในที่สุดก็รู้สึกตัว อาห่าวชอบจิ้งอ๋องซื่อจือ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันละเนี่ย สะใภ้หลินลังเล จิงอ๋องซื่อจือก็ไม่เลวจริงๆ แต่ร่างกายไม่แข็งแรง นี่นะว่าเป็นปัญหาใหญ่ แต่หากไม่อาจอยู่ด้วยกัน จนอาห่าวแก่ตายไปแล้วจะทำอย่างไร ฮูหยินผู้เฒ่าเอ่ยน้ำเสียงราบเรียบ แต่อาห่าวชอบ ถึงชอบก็ไม่ควรด่วนตัดสินใจเรื่องสำคัญของชีวิตนะเจ้าคะ แต่อาห่าวชอบ ท่านแม่ สีหน้าท่าทางของฮูหยินผู้เฒ่า เอาจริงเอาจังขึ้นมา หากเจ้าหาคนที่แข็งแรง เหมือนลูกวัวคนหนึ่งมาให้เป็นสามีอาเฮาแต่อาเฮาไม่ชอบ เช่นนั้นนางจะมีความสุขหรือไม่ ในสะใภ้หลินผุดภาพวัวตัวหนึ่งขึ้นมา นางก็รีบส่ายหน้า เป็นแบบนั้นใครจะมีความสุขกันเล่า หลายปีนี้ข้ามองดูอย่างเงียบๆ ร่างกายจิ้งอ๋องซื่อจือ ไม่อ่อนแออย่างที่คนอื่นคิด อย่างมากก็แค่ร่างกายอ่อนแอนิดหน่อย รูปร่างหน้าตาเขาก็ไม่เลว ที่หาได้ยากที่สุดก็คือ เด็กสองคนมีใจให้กัน จากที่ข้าดูก็ตามใจอาเฮาเถิด ทองพันชั่งก็อยากจะซื้อความสุขได้ ฮูหยินผู้เฒ่าเอ่ยเสียงเรียบ นางอายุปูนนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อย เรื่องต่างๆพบเห็นมาแล้ว ถึงแม้จิ้งอ๋องซื่อจืออายุไม่ยืน แต่ถ้าหากอาเฮาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนที่ชอบ ย่อมดีกว่าแต่งกับคนที่แทบไม่มีความรู้สึก ใช้ชีวิตไปวันๆมาก แน่นอนว่าข้อแม้ก็คือ บิดามารดาของฝ่ายชายต้องเชื่อถือและไว้ใจได้ บ้านสามีสามารถให้ที่กำบังลมฝนนางให้ปลอดภัย สะใภ้หลินถูกคำพูดของฮูหยินผู้เฒ่าทำให้สะเทือนใจ ใช่แล้ว ทองพันชั่งอยากจะซื้อความสุขได้ ในตอนแรกนางยืนกรานจะแต่งงานกับเหวินหลู่กุยยึดมั่นในความคิดของตนเอง โดยไม่สนใจสิ่งใดทั้งนั้น เปรียบเทียบกับคนแซ่เหวินจิงอ๋องซื่อจืออย่างน้อย ก็มีความจริงใจต่ออาเฮา ก็ได้เจ้าค่ะ ท่านแม่ตาแหลมกว่าข้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไร ท่านว่าได้ เช่นนั้นก็ได้ ในเมื่อยินยอมพร้อมใจกันกับการแต่งงานครั้งนี้จวนแม่ทัพก็ไม่ใช่คนเล่นตัวรอจนตอนบ่ายสะใภ้หลินก็ให้คนส่งเทียบเชิญให้พระชายาจิ้งพระชายาจิ้งได้รับเทียบเชิญไม่นึกว่าจะเกิดความตื่นเต้น เทียบเชิญส่งมาเร็วเหลือเกิน พระชายาจิ้งดื่มชาก่อนสองอึกจึงค่อยๆเปิดอ่านเทียบเชิญรีบกวาดตาอ่านหนังสือตรงหน้าจบอย่างรวดเร็วอดยิ้มออกมาไม่ได้ เทียบเชิญเขียนเอาไว้ว่าหากมีเวลาว่างขอเชิญพระชายาจิ้งเป็นแขกที่จวนแม่ทัพนี่ก็คือการตอบรับเรื่องแต่งงานแบบอ้อมๆแล้วนับว่าจวนแม่ทัพตาแหลม พระชายาจิ้งผ่อนลมหายใจยาวเรียกหญิงรับใช้มาสั่งงาน ไปเชิญซื่อจือมา ลูกอกตัญญูผ่านมาต้องครึ่งค่อนวันแล้วแต่ยังไม่มาคารวะนางไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนึกถึงหน้าบุตรชายที่ปกติสุขุมเย็นเยือกตอนนี้จึงเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่พระชายาจิ้งรู้สึกเจ็บแผลบที่หัวใจรอไม่นานผ้าม่านก็ถูกเลิกขึ้นฉีซั่วก้าวเท้ายาวๆเข้ามา เสด็จแม่เรียกหาลูก พระชายาจิ้งตอบไม่ช้าไม่เร็วมองท่าทางรีบร้อนของบุตรชาย ฉีซั่วห่างตาเห็นเทียบเชิญที่เรียบง่ายแต่งดงามซึ่งวางอยู่ข้างมือของพระชายาจิ้งหัวใจก็พันเต้นรัวเป็นกลองแต่กลับปั้นหน้านิ่งสงบ จวนแม่ทัพตอบจดหมายมาแล้วพระชายาจิ้งพูดเสียงยานคางฉีซั่วรู้สึกว่าสิ่งที่คาดเดาเอาไว้ยิ่งมีความเป็นไปได้มากก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นก่อนที่ผลลัพธ์จะเผยออกมาอย่างชัดเจนต่อให้ใครคนยังมีเหตุผลแค่ไหนก็มิอาจทำให้เขาสงบใจลงได้ ความหมายของจวนแม่ทัพทางนั้นคือ ฉีซั่วถามขึ้นพระชายายกยิ้มขึ้น ยอมตกลงอยู่แล้ว ความยินดีประหนึ่งว่าสันตฤดูมาเยือนเบ่งบานอยู่ในดวงตาสีดำสนิทของชายหนุ่ม ขอพระทัยเสด็จแม่พะยะค่ะ พระชายาจิ้งมองค้อนเจ้าไม่ใช่เด็กแล้วสำรวมหน่อยหากคนอื่นเห็นเข้าจะหัวเราะเยาะเอาได้ เจ้าเด็กโง่ยังไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นภรรยาได้เสียหน่อยนางหงุดหงิดใจเจียนตายแล้วเนี่ย รอยยิ้มที่มุมปากของฉีซั่วหุบไม่ลงแล้ว ลูกทราบแล้ว พระชายาจิ้งชี้ไปที่ประตู กลับไปเถิด เห็นแล้วก็รำคาญใจ อย่างนั้นลูกทูลละ ฉีซั่วเดินไปได้สองก้าวจู่ๆก็หมุนตัวกลับจ้องหน้าพระชายาแล้วถามขึ้นทั้งที่ถูกค้อนใส่ เสด็จแม่พวกเราจะไปสู่ขอยังเป็นทางการเมื่อใด สุดท้ายฉีซั่วก็รีบวิ่งหนีไปพร้อมกับเสียงหัวเราะและก้นด่าตามไล่หลังเขามุ่งหน้าไปหาจินจูน้อย ฉีหยงฟังเงียบๆถามอย่างไม่สบายใจ พี่ใหญ่ท่านทำให้เสด็จแม่โกรธหรือ ฉีซั่วกลับสุขุมเยือกเย็นไม่ได้ทำ ฉีหยงประเมินมองพี่ชายแวบหนึ่งก่อนจะวางใจสีหน้ายินดีของพี่ใหญ่ซ่อนไม่อยู่แล้วถ้าอย่างนั้นก็ไม่น่าใช่ยั่วโทสะเสด็จแม่ไม่เช่นนั้นก็คงอกตัญญูเกินไปแล้ว ฉีหยงเข้ามาในห้องก็เห็นเสด็จแม่หน้าตึงเป็นไม้กระดาน นางย่องเบาๆไปคล้องแขนพระมารดาไว้ เสด็จแม่เป็นอะไรไปเพคะ พระชายาจิ้งมองบุตรสาวที่สวยสดงดงามดังดอกไม้พลางถอนหายใจชงเอ๋อเจ้าต้องเอาการเอางานใจสู้ไม่ให้เป็นรองใคร นางเป็นแม่ที่มีบุตรสาวเหมือนกัน เจ้าค่ะ แม้ฉีหยงไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่ก็พยักหน้ายอมรับ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ